จีนเปิดเผยแผนพัฒนา 5 ปีฉบับที่ 15 ที่มุ่งมั่นพัฒนาความทันสมัย และเปิดกว้างสร้างอนาคตร่วมกับไทย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 15 ของจีน เป็นแนวทางสำคัญสำหรับการพัฒนาของจีนในอีก 5 ปีข้างหน้า ซึ่งมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพสูง และพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยี พร้อมผลักดันความร่วมมือระหว่างไทย จีนในด้านต่างๆ นายจางเจี้ยนเว่ยเอกอัครราชทูตจีน ประจำประเทศไทย ได้เผยเพิ่มเติมว่า แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 14 ของจีน ได้ส่งผลให้เศรษฐกิจจีนก้าวสู่ระดับที่สูงอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วง 4 ปีแรกของแผนพัฒนา 14 ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP เติบโตเฉลี่ย 5.5% ต่อปีและมีสัดส่วน ช่วยผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจโลกมากถึง 30% แต่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาของจีน ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 15 ซึ่งมุ่งเน้นความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพสูง การพัฒนาที่สำคัญในระดับการพึ่งพาตนเองทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และการปฏิรูปที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นจีนมุ่งมั่นต่อไปอีก 5 ปีเพื่อให้บรรลุถึงการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในด้านความแข็งแกร่ง ทางเศรษฐกิจความแข็งแกร่ง ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีความแข็งแกร่ง ด้านการป้องกันประเทศและบทบาท ในเวทีโลกยกระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาคุณภาพสูง และการเร่งสร้างการพึ่งพาตนเองทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เป็นภารกิจหลักของจีนในการสร้างประเทศทันสมัย ในระบบสังคมนิยมจีนเชื่อว่าการพัฒนาคุณภาพสูงจะส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและแข็งแรงรวมถึงความก้าวหน้าทางสังคมอย่างรอบด้าน จีนเชื่อว่าการเปิดกว้างในระดับสูงเป็นแรงผลักดันอันทรงพลังสำหรับการพัฒนาของจีนเอง และเพื่อประโยชน์ของโลกอีกด้วยจีนเป็นคู่ค้าสำคัญของกว่า 150 ประเทศ และภูมิภาคการค้าสินค้าและบริการของจีนอยู่ในอันดับที่ 1 และ 2 ของโลกนโยบายยกเว้นวีซ่าฝ่ายเดียวของจีนยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการเปิดกว้างที่เป็นอิสระ และเปิดกว้างฝ่ายเดียว ของจีนกำลังขยายตัวอย่างเป็นระเบียบ จีนและไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมิตรสหายที่ดีและหุ้นส่วนที่ดีมิตรภาพระหว่างสองประเทศสืบทอดกันมานับพันปีแนวคิด จีนไทยพี่น้องกัน มีมาช้านานและทวีคุณค่ามากขึ้นจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทยต่อเนื่อง 12 ปี โดยมูลค่าการค้าทวิภาคีในปี 2567 สูงถึง 134,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 36% เมื่อเทียบกับ 5 ปีก่อนหน้า สำหรับอีก 5 ปีข้างหน้าจีนจะยังคงเดินหน้าพัฒนาความทันสมัยแบบจีน ขยายการเปิดกว้างในระดับสูงอย่างมั่นคง สร้างภูมิทัศน์ใหม่ของความร่วมมือที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ และส่งเสริมการสร้างประชาคม ที่มีอนาคตร่วมกันสำหรับมวลมนุษยชาติจีนยินดีที่จะร่วมมือกับไทย เพื่อส่งเสริมการสร้างประชาคมจีน ไทยที่มีอนาคตร่วมกัน ซึ่งจะนำไปสู่กระบวนการพัฒนาความทันสมัยของทั้งสองประเทศ และมีส่วนร่วมมากขึ้นในการสร้างสันติภาพ เสถียรภาพการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาค